สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ มาอัปเดตวันนี้กลับมาแล้ว หลังจากที่ เอ็กซ์ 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 เนี่ย ไม่อยู่สามวัน ไปต่างจังหวัด กลับมาก็ กลับมาใช้ สัปดาห์สุดท้ายของเดือน เพราะว่าเริ่มต้นที่ สิบห้า สิงหา วันนี้วันที่แปดแล้ว เหลือเจ็ดวัน เจ็ดวันก็จะครบ หนึ่งเดือน ยาหมดพอดี นะครับ นี่สองด้ามแล้ว ด้ามแรกเนี่ย เก้าสิบเอ็ดจุดแปด ได้มา แปดสิบห้า แล้วก็หยุด ไปเที่ยวหนึ่งเดือน เช็คโยโย่จริงจังครับ ก็ขึ้นมา แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด วันสุดท้ายเนี่ย ของเดือนที่แล้วเนี่ย ก็ไปกิน บุฟเฟ่ไปกินเยอะๆ พอรู้ว่าต้องใช้ ก็ขึ้นมา แปดสิบแปด ด้ามที่สอง ด้ามที่สองก็ เริ่ม สิบห้า สิงหา วันนี้วันที่แปด กันยา ประมาณ ยี่สิบสี่ วันแล้วนะครับ จาก แปดสิบแปด เหลือ แปดสิบสองจุดสองห้า นะครับ แล้วเราก็ใช้หมดแล้ว อันนี้เพิ่ง ปักเข้าไป รอเจ็ดวัน มาสรุป ด้ามสุดท้าย ใช้ขนาด ห้า ไป สอง วีค เพราะว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม ก็ต้อง สองจุดห้า สอง วีค แล้วผมก็ขึ้น ห้า เลย สอง วีค เราติดตามกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ